ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็เกียวจะมา อาบอกเกี่ยวกับเงิน refund ที่เราจะได้คืน หรือเงินที่เราสูญเสียไปนะคะ จากการที่ผลวีซ่าเราไม่ผ่านเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะคะ เกียวก็จะมาแจกแจงให้เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการได้เงินคืนเนี่ย ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เกียวเกียวขออนุญาตดู iPad ไปด้วยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดตัวเลขมันเยอะนะคะ อาจจะจำได้ไม่ชัดเจนนะคะ ก็เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าเกียวเนี่ยเสียเงินไปเท่าไหร่บ้างนะคะ ค่าทงค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการยื่นวีซ่านะคะ ก็เกียวเนี่ยลงเรียนที่ Shafton นะคะ International เนี่ยที่บริสเบนนะคะ ก็ลงเรียน สี่สิบแปด week นะคะ คือ หนึ่ง ปีนั่นแหละนะคะ โดยที่ค่าเรียนจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ต่อ week นะคะ ก็ค่าเรียนจะเป็น week นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเกียวจะพูดสกุลเงินเป็นดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการคิดเงินแล้วกัน เพราะว่าถ้าพูดเป็นเงินไทยเนี่ยมันจะผันผวน เราก็จะพูดเป็น rate ของของออสเตรเลียนะคะ ก็ค่าเรียนเนี่ยเป็น General English สี่สิบแปด week นะคะ ก็ สองร้อยสี่สิบ ดอลต่อ week นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลนะคะ ทั้งหมดนะคะ ค่าเรียน อ่ะ สองเนี่ยก็จะเป็นค่าสมัครนะคะ ก็ค่าสมัครเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ดอลนะคะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ดอลนะคะ แล้วก็ค่าประกันสุขภาพจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ ดอลนะคะ ซึ่งรวมๆทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลค่ะ แต่ว่าเกียวไม่ได้จ่ายทั้งหมดนี้นะคะ คือเกียวลงเรียน หนึ่ง ปีค่ะ มันสามารถแบ่งจ่ายได้ สอง งวด อ่ะ เกียวก็จ่ายแค่งวดแรกเนาะ งวดแรกก็จะมีค่าใช้จ่ายดังต่อไปนี้นะคะ คือค่าเรียนนะคะ General English ยี่สิบสี่ week นะคะ ก็คือแบ่งครึ่ง เราเรียน สี่สิบแปด ใช่ไหม เราก็จ่ายก่อน ยี่สิบสี่ week นะคะ แล้วก็มีค่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องจ่ายนะคะ แล้วก็ค่าประกันสุขภาพนะคะ ก็ สาม ค่านี้จะเป็นค่าที่เราต้องจ่ายเพื่อทำเรื่องยื่นวีซ่านั่นเองนะคะ จ่ายเพื่อยื่นวีซ่า คือค่าสมัครเนี่ยเกียวฟรีนะคะ ไม่ต้องเสียค่าสมัคร ค่าสมัครก็เลยไม่อยู่ในค่าที่เกียวจะต้องจ่ายนะคะ อันนี้ก็คือค่าที่เราจ่ายเพื่อทำเรื่องยื่นวีซ่านั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่จ่ายไปนะคะ ก็ครึ่งหลังก็จะเหลือ อ่า ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลนะคะ หลังจากวีซ่าผ่าน แต่อันนี้เกียววีซ่าไม่ผ่าน เกียวก็เลยไม่ได้จ่ายไปนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ยก็จะพูดเป็นสกุลเงินบาทนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เราเนี่ยจ่ายที่ไทยนะคะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆก็จะมีค่าอะไรบ้าง ค่าวีซ่านักเรียนเอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ค่าวีซ่านักเรียนนะคะ ค่าที่สองเนี่ยก็คือค่าทำ biometric นะคะ ที่เกลได้เคยรีวิวไปนะคะ เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ค่าที่สามเนี่ยจะเป็นค่าตรวจสุขภาพนักเรียนนะคะ อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาท ค่าตรวจสุขภาพค่ะ แล้วก็ค่าที่สี่นะคะ จะเป็นค่าแปลเอกสารต่างๆที่เราส่งให้เอเจนต์นะคะ อยู่ที่ สามพัน บาทนั่นเองค่ะ อ่ะ นอกเหนือจากค่าพวกนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีค่าอื่นๆอีกนะคะ อันนี้คือค่าอื่นๆไปอีก อื่นๆสองแล้วกัน ก็จะมีค่าอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะคะ ในวันที่เรานะคะไปจ่ายค่าเรียนเพื่อยื่นวีซ่าใช่ไหม ไอ้ เจ็ดพันสิบ ดอลเนี่ย เราต้องเสียค่าธรรมเนียมในการโอนเงินระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ที่เราจะต้องเสียไปกับการโอนเงินเพื่อจ่ายค่าเทอมในงวดแรกนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นค่าเอกสารต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องไปขอมาเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่ง อ่า เกลก็ขอหลายฉบับเหมือนกันนะคะ พวกเอกสารเปลี่ยนชื่อนามสกุลของตัวเองของพ่อแม่นะคะ ใบทะเบียนบ้านที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ของตัวเองของพ่อแม่นะคะ ซึ่งเราเนี่ยไปขอได้ที่เขตนะคะ เขาจะคิดเงินเนี่ย หนึ่งใบสิบบาทนะคะ เกลก็ซื้อมาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ รวมของทุกคนนะคะ ก็เสียเงินไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะคะ อันนี้คือเงินอื่นๆนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ เราได้จ่ายไปนะคะ ก็เดี๋ยวเกียวบอกไว้ก่อนว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับเอเจนต์แล้วก็ขึ้นอยู่กับสถาบันที่เราสมัครไว้นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการได้เงิน refund ก็เป็นขึ้นอยู่กับเอเจนต์แล้วก็สถาบันนั้นๆเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นแค่ในมุมมองของสถาบันและเอเจนต์ที่เกียวสมัครไปนะคะ อย่างเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่อาจจะราคาที่ไม่เท่ากัน หรือว่าเงิน refund ที่ได้คืนเนี่ยอาจจะมากน้อยแตกต่างกันไป ก็ขึ้นอยู่กับสถาบันแล้วก็เอเจนต์นะคะ อันนี้เป็นของเกียวก็เอามารีวิวในมุมที่เกียวเจอแล้วกัน มุมที่เกียวจะสูญเสียไปนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง อันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกียวจ่ายไปนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะพูดถึงเงินที่เราจะได้คืนและเงินที่ส่วนที่ไม่ได้คืนนั่นเองนะคะ เริ่มจากเงินที่เราจะได้คืนก่อนดีไหม พูดไปพร้อมๆกันละกัน ก็ค่าเทอมนะคะ ค่าเทอม ยี่สิบสี่ week เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลนะคะ ซึ่งค่าเทอมเนี่ยที่จ่ายไปแล้วเพื่อยื่นวีซ่าเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยจะหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะถูกหักไป สองร้อยแปดสิบแปด ดอลนั่นเอง อ่ะ ก็คือไม่ได้คืนเต็มจำนวนนะคะ อันนี้ค่าเรียน สอง ก็คือค่าสมัครค่ะ ค่าสมัครเนี่ยเราจะถูกหักเต็มจำนวน เขาถือว่าเป็นค่า admin fee นะคะ ซึ่งก็มีราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ดอลนะคะ ซึ่งเกลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็อยากให้เพื่อนๆใครรู้ก็มาอธิบายให้ฟังหน่อย เพราะว่าตอนเกลสมัคร เพื่อยื่นวีซ่าไปเนี่ย เขาบอกว่าค่าเนี้ยฟรี คือเกลไม่ได้จ่ายค่านี้ไปตั้งแต่แรก แต่พอจะได้เงินคืนหรือจะทำเรื่อง refund เนี่ย ค่านี้จะถูกหักไปโดยอัตโนมัติ เพราะเขาบอกเป็นค่า admin fee ซึ่งเกลก็ไม่เข้าใจว่า ฉันเนี่ยสมัครด้วยโปรโมชั่นค่าสมัครฟรีค่าสมัครนะ แล้วทำไมตอนคืนเงินเนี่ย ไอ้ค่าสมัครเนี่ยถึงถูกหักไปทั้งที่ฉันอะสมัครในโปรโมชั่นฟรีค่าสมัคร อ่ะ อันนี้เพื่อนๆใครรู้ก็ฝากมาชี้แจงให้เกลเข้าใจหน่อย เพราะตรงนี้เกลถามเอเจนต์แล้วก็ยังไม่เคลียร์เท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือค่าที่ต้องถูกหัก เขาก็บอกอย่างนี้เป็นค่าแบบค่า admin fee ของทางสถาบันเขานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นค่าอุปกรณ์การเรียนนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ดอล อันนี้เราได้คืนเต็มจำนวนนะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นค่าประกันสุขภาพนะคะ เจ็ดร้อยสิบ ดอล อันนี้เราก็ได้คืนเต็มจำนวนนั่นเองค่ะ ก็เป็นดังรายการสองฝั่งนี้เลย ค่าที่ถูกหักแล้วก็ค่าที่ได้คืนนะคะ แล้วก็จะมีค่าอื่นๆอีกที่ไม่ได้คืนนะคะ ก็จะเป็นค่าอะไรบ้าง ค่าที่เราทำค่าจ่ายวีซ่าคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท อันนี้เราก็ไม่ได้คืนนะคะ ค่าทำไบโอเมตริกที่เราไปทำมา เจ็ดร้อยสามสิบห้า บาท อันนี้เราก็สูญเสียไปนะคะ ค่าตรวจสุขภาพ สามพันเก้าร้อย บาท อันนี้เราก็สูญเสียไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่าแปลเอกสารที่เราจ่ายทางเอเจนต์ อันนี้เราก็สูญเสียไปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่เราโอนเงินไปแล้วเนาะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันนี้เราก็สูญเสียไปแล้วเหมือนกัน แล้วก็ค่าเอกสารต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อันนี้เราก็สูญเสียไปเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นค่าเสียหายที่เสียหายไปกับการยื่นวีซ่าครั้งนี้และผลออกมาว่าไม่ผ่านนะคะ ก็ ถ้าคิดรวมๆเนี่ย ก็หลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ระยะเวลานะคะในการที่รอเงิน refund นะคะ ทางเอเจนต์แจ้งเกลว่าประมาณไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ ก็คือใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งการคืนเงินเนี่ยก็คือทางโรงเรียนเนี่ยจะโอนให้ทางเอเจนต์ที่ออสเตรเลีย คือเอเจนต์เกลเนี่ยมีทั้งที่ไทยที่ออสนะคะ เขาก็จะโอนเงินให้กับทางเอเจนต์ที่ออสเตรเลียก่อนนะคะ แล้วทางเอเจนต์ที่ออสเตรเลียเนี่ยจะโอนมาที่เอเจนต์ที่ไทยนะคะ พอเอเจนต์ที่ไทยได้รับเงินโอนทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เอเจนต์ที่ไทยจะโอนมาให้เกลนะคะ ตามจำนวนที่ได้บอกไปข้างต้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินหนึ่งที่ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ ก็มันก็ไม่ได้น้อยๆเนาะ แค่หลักหมื่นมันก็เยอะแล้วนะคะ ก็นี่ก็น่าจะเกือบแตะ ห้าหมื่น หรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์แล้วกันที่มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ถ้าใครประสบพบเจอ หรือว่าถูกปฏิเสธวีซ่ามาเหมือนกันก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ก็ถ้าใครมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยก็ลองลุยต่อดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง แล้วก็เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้นะคะ ก็จะส่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราก็เข้าอกเข้าใจกันดีแหละ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่ถูกปฏิเสธวีซ่าเหมือนมาเหมือนกัน ก็จะมีอารมณ์แบบเซ็งอะ แล้วก็อารมณ์แบบเสียใจ อารมณ์แบบโอ๊ยจะทำยังไงต่อไปดี อารมณ์แบบว่าทำอะไรไม่ถูกแบบชาไปหมดอะไรเงี้ย งงมึน แบบจะเอาไงดี ทำไงดีอะไรเงี้ย แล้วยิ่งบางคนนะคะ ถ้าเกิดแบบทำเรื่องลาออกจากงานมาแล้วเนี่ย อ้าว จะไปทางไหนดี โห อันนั้นยิ่ง ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลย แต่พอดีว่าเกียวก็รอให้แบบผลวีซ่าออกชัวร์ๆก่อนถึงจะทำเรื่องที่เกี่ยวกับที่บริษัทนะคะ ก็ถ้าผลปรากฏมาว่าไม่ผ่านก็คิดว่าคงจะทำงานเพื่อเก็บเงินต่อไปก่อนนะคะ ก็ยังไม่รีบ แล้วก็ยังอายุไม่เยอะมาก ก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปได้อีกในปีหน้าหรือปีถัดๆไป ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนละกัน ถ้าใครที่แบบ อ่า ประสบพบเจอสถานการณ์เดียวกันเนาะ แล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีด้วยกับเพื่อนๆที่วีซ่าผ่านแล้วก็ได้ไป ใช้ชีวิตตามฝันเนาะ แล้วก็ได้ไปแบบ ได้ไปตามสิ่งที่ตัวเองหวังไว้ฝันไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็เกลก็จะทำตามฝันของเกลต่อไปนะคะ ในอนาคตละกัน <laughs> ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บาย